ที่นั่นพอได้เล่เลยก้าอ่อนก็เข้า คุมชอบเลยก้าอ่อนนั่น เลยก้าอ่อนไม่ต้องไปนากเกษตร ไปลาตัวลุงลุยก้าอ่อนมังวัวตื้อมังขี้มินมัง แต่งใต้ห้องเปรตๆเล่งมีเกียรติ ไอ้โตเออ คนตีเลยบาเด็ก กูบาเด็กกันดีว่าโพมึงเกลียด แม่โปไอ้โตอายุแปดสิบแปดยังก้มขึ้นเด็ก เด็กที่บอกมึงแหละแกโปไอ้โตก้มขึ้น โปมึงไอ้โตเออติดร่างแล้วติดเพื่อตานายแข็งแรงมาติดมา ตานายแข็งดูโปควง ขึ้นศาลแล้วโปก้มขึ้นจริงไหมก้มขึ้นจริงแต่ว่าไม่ติด ไอ้ตึงศาลถามว่าว่าไงคุณข่มขืนก็จริงไหมอายุแปดสิบแปดแต่ข่มขืนเด็กโปว่าไม่ครับผมทำไม่รอดหรอกครับแก่แล้ว ทนายว่าไม่จริงครับ จะโจทย์หรือว่าจำเลยจำเลยไม่มีส่วนผิดไม่ได้ข่มขืนเด็กครับทนายช่วยโปกูหลุดชิปจากไก่ออกมาเว่เลย ดูไข่สิครับไข่เหี่ยวขนาดนี้จะข่มขืนเด็กได้ไงทนายแรงปือช่วยไข่ปือเดี๋ยวนี้มันรูดปือหยองปือเย้าปือโปไหวมึงอย่าเย้านักแรงอีเจ้รูปก็ดี ใช่มันจ้องขึ้นเลย ตึงแกกำลังจ้องแล้วปะนั้น บ้าไปได้อะ ไอ้จัดปรีดโย รุนโปมัน เพราะนั้นกูจีบเด็กกูจีบเปอร์ ฮันไอ้ไรเนี่ยเปล่าพองพองน้ำบาดแบบนั้น น้ำบัดจังกล้วยเสือใบไม่ น้ำบัดเสือใบเลยเสือใบเลยตำน้ำบัดอะไม่ เอามาแต่น้อยของมึงของกูน้ำบัดกูทำเองกูพิมพ์มาเลย เสือใบรักพี่น้องเออ เสือใบรักพี่น้องแต่เสือต้องไม่ไกลรักลูก ซอยจะต้อง มันเชื่อใบเออเชื่อใบเชื่อเป็นเลย คนมันเราก็อยากเชื่อเป็น มันนั่งอยู่กับเชื่อพงนะ มันเชื่อพงเออเชื่อเป็นแล้วพวกมันเรา เชื่อพงน้อยรันซ้อม มันเชื่อว่าเตื้อเตื้อ เห็นรถกูตายไปไม่กรอบ ว่าเตื้อนี่ไม่ใช่เชื่อ อุ้มเบื่อจมรถรานเสื้อพงรอยไม่ใช่ไหน ไม่ใช่ไหนเออรถเครื่องกูเสียเดือนเนี่ย ไปว่ายังไม่ใช่ตี ไม่ใช่กับรุ่นครับมาเลยรุ่นเปลี่ยนเริ่มแก่ผ่านเนี่ยมาแล้ว เราลบก็ใช้ชอบตอนนี้ ซึ่งเราจะประกอบทุกข์ตั้งตัวไว้อันนี้ บ้ากันกันเนี่ยมึงไงจริง เออเดี๋ยวร้อยเป็น รานเสื้อพงมันซ้อมรถซ้อมร้อยอัน กูปาดรอไปปาต้องลอมหลวงนี่ปาเซ็ตแค่ครับมาตึงบานกำเล่ก็เลยจำใจไหมทีเออ เดี๋ยวมารู้ไม่รู้รุ่นเพลกพลู เจ้าใบเดินไกวให้มึงหยุดเลยเวลาบิดไปหน้าต่อยหลังรถกู <laughs> จอยไม่รู้ไกวเจ้าใบเดินปรือ รถเหลืองเออ ยังบิดได้กี่วันโอ้ไม่จริงพอปล่อยเดินหน้า ซ้อมดีเออร้านเสื้อพุ่งกูไปซ้อมเลย ป้าไปควานห้องเครื่องควานเซ็ตขี่รถมาถึงบ้านเสื้อพุ่งโตว่าเมาเครื่องกันเลยอยู่ที่ร้านเลย โบยใจไอ้โกนี่ ไอ้ตองคนนึงหนังวงเล่าแล้วก็โบเปื่อนว่าเขาใกล้ตืบ เต้ากันเนี่ยต้องเคยมึงอ๋อจัมโบ้แล้วจัมโบ้แล้วไปเหี่ยวในห้องน้ำมันเจ้าปับพอจักเคยออกตึ้งปลาดมึงกินแล้วมึงจักเคยโอ้จิงจกจิงจกเล่นใกล้กูมตัก ปล่อยห่อจัดแต่มันได้ในไรแต่ยังว่ามันมันตักเพลเลย กูเหมือนในไปเหี่ยวกลางคลอง เหี่ยวกลางคลองพอจักเคยตึงปลาดสอนตัวลูกเห็นใกล้กูบวนบุ๋ยตึงตัก ของมึงยัยว่าจอนตัวโลเห็นปลาจอนมันตักมันนึกว่าเดือนมันนี่กินแม่ม